พิมามารีนะครับแนวโน้มงบไตรมาส2นะครับก็ถ้าเป็นกำไรปกตินะครับสวยมากนะครับคาดว่าจะออกมาประมาณสัก512ล้านบาทขยายตัว 23% จากไตรมาสที่แล้วนะแต่ว่าอาจจะหดตัว 20% จากปีก่อนเพราะว่าปีก่อนฐานสูงมากนะครับฐานสูงมากเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับอัตราการใช้เรือ FSU เนี่ยมหาศาลนะครับเรือทั้ง5ลำทำงานดีมากปีที่แล้ว demand แรงนะครับซึ่ง FSU เนี่ยสัดส่วนในกำไรเขาอะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของกำไรเนี่ยมาจากเรือกลุ่มนี้หมดเลยนะครับมันปีที่แล้ว FSU ดีมากฐานกำไรเลยสูงมากนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับก็แผ่วลงมาแต่ว่ากำลังเริ่มม้วนฟื้นขึ้นมาจาก ไตรมาส1อย่างสวยงามแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับกำไรปกติสวยมาก512ล้านบาทแต่ว่าด้วยความที่ว่าพีมามารีเนี่ยเพื่อนๆรายได้ของเขาอ่ะก็จะบันทึกเป็นดอลลาร์ซะเยอะเพราะว่าเรือเขาทำมาหากินอยู่ในต่างประเทศนะครับที่ตะวันออกกลางที่มาเลเซีย ที่ไทยนิดหน่อยคราวนี้เวลาเขารับรายได้เขารับเป็นดอลลาร์เวลาได้เงินมาเขาเอาฝากในรูปสกุลดอลลาร์ไงคราวนี้ด้วยความที่ว่าค่าเงินบาทบ้านเราอ่ะ ไตรมาส1มาไตรมาส2เนี่ยมันแข็งค่าเกือบ 4% ไงงั้นไอ้เงินดอลลาร์ที่ฝากเอาไว้อ่ะมันต้อง mark to market เพื่อแปลงเป็นเงินบาทแล้วบาทมันดันแข็งไงมันก็เลยทำให้จะเกิดภาพของการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ74ล้านบาทนะครับเอา74ล้านบาทอ่ะไปน็อกออกจากกำไรปกติ512น่ะกำไรสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายน่ะก็คาดว่าจะออกมาเหลือประมาณสัก438ล้านบาทกลายเป็นภาพหดตัวซะนี่ 40% เทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะซึ่งไตรมาสที่แล้วน่ะเขามีกำไรพิเศษจากการขายเรือด้วย160กว่าล้านแล้วก็มีกำไรพิเศษจากการปรับสัญญาเรือ VLCC ด้วยอีก150ล้านเพราะฉะนั้นปีไตรมาสที่แล้วอ่ะกำไรพิเศษมันสูงมาก300กว่าล้านเราก็เลยเห็นภาพของไตรมาสเนี้ยถ้าดูบรรทัดสุดท้ายอ่ะ มันจะหดตัวเยอะไง 40% นะเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าแต่ว่าสิ่งที่อยากให้ดูอ่ะคือเรื่องของการ mark to market เงินฝากดอลลาร์มันเดี๋ยวมันมี mark ขึ้น mark ลงตลอดเวลานะครับไม่อยากจะให้ดูบรรทัดนี้นะอยากจะให้ดูที่เนื้อธุรกิจมากกว่านะครับที่เนื้อธุรกิจอ่ะโตดีเลยนะครับก็จาก416ล้านเป็น512ล้านบาท ถือว่าดีมากๆนะครับซึ่งเรือทุกชุดเนี่ยก็ทำงานดีหมดนะครับทั้งเรือปิโตรเคมีนะครับก็อย่างที่น้ำมันเล่าให้ฟังใช่ไหม ไม่ได้กระทบเลยกับเรื่องกัมพูชานะครับผู้ว่าจ้างก็ให้เปลี่ยนเส้นทางแทนที่จะออกจากไทยวิ่งกัมพูชาแล้วกัมพูชาไม่ชอบฉันก็เปลี่ยนใหม่วิ่งจากสิงคโปร์เข้ากัมพูชาแทน ผู้ว่าจ้างก็โอเคไม่ได้มาจากเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรือปิโตรเคมีก็ทำงานได้ดีมากปกตินะครับรายได้ประมาณ910ล้านบาทเรือระยะยาวนะ VLCC ก็ทำงานเต็มไตรมาสทั้ง3ลำเลยไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่เคยเรียนไว้นะครับตะวันออกกลางฮอร์มุสต่างๆไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับจุดรับน้ำมันของเขานะไม่ได้อยู่ที่ช่องแคบฮอร์มุสแค่อยู่ใกล้ๆนะแล้วก็ไม่ได้ถูกปิดก็ทำงานตามปกติดีแข็งแรงนะครับส่วนเรือ FSU นะครับจาก5ลำปีที่แล้วลดเหลือ4ตอนนี้กลับมา5ลำอีกแล้วนะครับก็อัตราการใช้เรือคาดว่าจะสูงประมาณ 72% เทียบกับ 74% ในไตรมาสที่แล้วนะก็ยังเป็นหัวใจหลักงั้นทิศทางของเรือชุดนี้ก็ยังถือว่าแข็งแรงนะครับเพราะงั้นในภาพรวมโอเคหมดเลยนะครับโดยกำไรในครึ่งปีแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นประมาณสัก 48% ของประมาณการทั้งปีนะครับมันประมาณการกำไรทั้งปีสุทธิที่ 2,400 ล้านบาทก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับครึ่งปีหลังก็ไม่น่าจะพลาดอะไรทุกอย่างก็ทำงานตามปกติ นะครับก็ใครที่ชอบหุ้นที่ PE ถูกๆนะตอนนี้ forward PE อยู่ 6 เท่า นะครับ dividend ปีนี้คาดที่56 สตางค์นะครับซึ่งเมื่อวานผู้บริหารก็ confirm กับทางนักวิเคราะห์ว่า เขายังเป็นสไตล์เดิมนะ จ่ายครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังเท่ากันก็จะไม่เหมือนบริษัททั่วไปนะบริษัททั่วไปเนี่ยครึ่งแรกจะน้อยจะจ่ายครึ่งหลังเยอะอย่างพวกธนาคารอย่างเงี้ย ทุกคนจะเป็นท่าเนี่ยครึ่งแรกน้อยครึ่งหลังเยอะแต่พรีเมียมมารีนไม่เหมือนกันด้วยความที่ว่า contract ของเขาอ่ะมันชัดเจนไงไม่ต้องไปลุ้นครึ่งปีหลังไม่ต้องไปลุ้นครึ่งปีแรกมัน smooth ทั้งปีอ่ะ เพราะงั้นวิธีการจ่ายปันผลจะจ่ายแบบครึ่งหนึ่ง ครึ่งปีแรกจ่ายครึ่งหนึ่งครึ่งปีหลังจ่ายครึ่งหนึ่งซึ่งทั้งปีเนี่ยยิวมัน 8.8% เทียบกับราคาปิดเมื่อวานเพราะงั้นวันนี้ถ้าเราจะซื้อเพื่อดักเอาปันผลครึ่งปีแรกนะอย่างน้อยคุณก็ได้ 4.4% นะ ครึ่งปีได้ 4.4% ถือว่าโอเคเลยนะทั้งปีได้ 8.8 เนาะงั้นใครที่ชอบหุ้น ไม่แพง ธุรกิจมั่นคงปลอดภัยปันผลเยอะเนี่ยพรีมามารีนนี่คือคำตอบเลยนะ เราก็คงคำแนะนำซื้อนะราคาเหมาะสม 11.80 บาท นะครับ